สวัสดีหลังเลิกงานครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮานะครับ เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมอยู่ขณะนี้เนาะครับ สำหรับแลงมื้อนี้นะครับแลงมื้อนี้กะมื้อนี้ผมถือโอกาสพาเมียมามาให้นะครับพาเมียมาเบิ่งมัน แล้วก็ได้มาแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับอันที่ผมถ่ายคลิปลงไปนะครับ ที่ผมเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดนะครับว่าหญ้าผมฉีดไปเมื่อวันเสาร์นะครับ เสาร์จันทร์อังคารมื้อนี้วันอังคารนะครับฉีดไปได้สามมื้อนะครับ สามมื้อสี่มื้อเนี่ยว่าหญ้ามันตายบ่เนาะครับที่มันเป็นยาตัวที่ เผาไหม้ผสมดูดดูดซึมนี้อยู่ในตัวเดียวกันเนาะครับเบิ้งมาทายพี่น้องเบิ้งน้ำแวะมาทายพี่น้องเบิ้งน้ำว่าตายบ่ อันนี้ผมฉีดบ่ทันเลี้ยวนะครับผมหัวก็ฉีดได้สามที่ร่องนึงเพราะว่าวันเสาร์ที่เลี้ยวเนี่ย ผมได้ไปเข้าเว้นนะครับมันที่สวยไปเข้าเว้นก็ฉีดได้สี่ห้าร่องนะครับแต่ประมาณสี่ห้าร่อง อันนี้ก็มาทายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับว่ามันตายดีบ่ แต่ว่าผมบอกก่อนนะครับผมผมใส่อยู่สองกระป๋องปลานะครับเนี่ย ผมใส่อยู่สองกระป๋องปลาหญ้านี่ที่สูงประมาณนี้นะครับตอนผมฉีดนะหญ้าที่สูงประมาณนี้เนาะผมก็ เฮ็ดหัวฉีดฉีดสูงประมาณนี้เลยครับ ยกสูงเลย หญ้าก็ที่ตายดีอยู่นะครับเบิ้งพี่น้องสังเกตเบิ้ง หญ้าตายดีดี เบิ้งเลยครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ้งทางมุมพุ่นเนาะ ว่ามันตายดีเป็นไง นี่ครับหญ้าประเภทนี้คันฉีดถือกับที่ตายนะครับ มันก็ที่คอยตายลงไปเนาะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของเผาไหม้น้ำนะครับพี่น้องมันก็เลยมันก็เลยเห็นผลได้เร็วเนี่ยจากหน่อย ซุ้มถือเนี่ย จังใบบักทั่วเนาะบ้านผมเอิ้นบักทั่วป้านะครับบักทั่วเนี่ย มันก็ที่ไหม้ไปเลยบ่รู้ว่ามันที่ตายบ่แต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือใบมันไหม้แห้งไปเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยก็คือไหม้แห้งไปเลย อันนี้แถวที่ผมฉีดมานะครับ เนี่ย หญ้าของผมก็ที่สูงประมาณนี้เนาะครับสูงประมาณนี้เลย ปลายของหญ้าเนาะบางต้นอันใดสูงสูงกว่านั้นผมก็ที่ทืบเหยียบลงแล้วค่อยฉีดเนาะ อันนี้มารีวิวให้เบิ้งนะครับว่าที่ผมฉีดไปเนี่ยมันเป็นยังไงมันตายดีบ่เนาะครับ พูดนะครับ ก็ถือว่า มันไหม้ตายดีอยู่นะครับไหม้ตายดีอยู่ เนี่ยซุ้มที่ถึกใบนะครับไหม้เลยไหม้ตายไปเลย เดี๋ยวพามาย่างเบิ้ง ถ้าเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์เนาะครับมันที่เป็นยังไงเนาะครับ มันที่ตายมันที่เลี้ยงบ่หรือว่ามันแบบเป็นใหม่เนาะครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ้งเนาะ อันนี้เป็นหญ้าพวกประเภทแบบนี้ก่อน นี่นะครับเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์เนาะ เนี่ยครับ ก็เริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลือง ถ้าเป็นแบบนี้จังใดก็ตายเนาะครับพี่น้องจังใดก็ตายบ่รอดดอก แล้วก็หญ้าพวกนี้ตายแห้งไปเลยนะครับ แต่ต้องมารอเบิ่งอีกเที่ยนึง ว่ามันที่ตายแก็บดีบ่แล้วก็เป็นหญ้าพวกอีติดนะครับหญ้าอีติดเนี่ย หญ้าอีติดแบบนี้ เหลืองเลยครับเหลืองกับตาเลยเห็นได้ชัดเลยมันจะเห็นผลได้เร็วอยู่ แต่บัดนี้มาลุ้นกันว่ามันที่ตายแก็บแท้บ่นะครับสำหรับยาตัวนี้ยาประเภทนี้นะครับ ว่าที่ตายบ่ มันมีหญ้าค้าพร้อมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งหญ้าค้าหญ้าเขามีนี่ตายครับจังใดก็ตายกันได้เหลืองอย่างซี่แล้ว นี่ครับ หญ้าค้าเนาะพี่น้อง หญ้าค้ากับเหลืองคือกันครับ ผมก็ว่าบ่น่ารอดแหละครับหญ้าค้าเนี่ย ผมว่ามันตายดีอยู่แล้วครับเนี่ย เบิ้งรถ แต่ว่าผมใส่สองกระป๋องปลาพุ่นเด้อครับพี่น้องใส่สองกระป๋องปลาแล้วก็ผสมปุ๋ยพวก ปุ๋ยระเบิดหัวมาน้ำ เพื่อจะได้ใส่ปุ๋ยไปในตัวเลยเนาะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไปพร้อมเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะครับประมาณนี้เลย ก็ พอผมมาให้ผมก็พอเห็นผลแบบนี้แล้วก็ผมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะครับว่า มันก็ถือว่ามันตายเร็วอยู่นะครับสำหรับยาที่ผมฉีดนะครับ ก็ถือว่าตายดีอยู่ แต่ต้องรอเบิ่งอีกประมาณ เดือนนึงนะครับเดือนนึงว่าพวก หญ้าตัวใดมันบ่ตายนะครับประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อนะบางบางบางหญ้าอาจจะบ่ตายอาจจะฟื้นแตกยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกแค่นึงช่วงประมาณยี่สิบกว่ามื้อเดี๋ยวผมมามาถ่ายอีกแค่นึงเนาะ ว่าหญ้าตัวใดมันบ่ตายนะครับตัวใดมันฟื้นขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับถ้ามันมีประโยชน์แบบใดก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์บ่ว่าที่เป็นแชร์ไปช่องทาง Facebook นะครับแล้วก็เพจต่างๆนะครับที่พี่น้องสามารถแชร์ได้นะครับก็ฝากแชร์ให้คนอื่นได้รู้นำด้วยครับ อันนี้ก็มาถ่าย บรรยากาศ มันยามมื้อแลงนะครับอายุ ตอนนี้ก็ ห้าเดือนกับอีกมื้อนึงนะครับห้าเดือนอีกมื้อนึงเพราะว่าผมลงคลิปไปรอบที่แล้วเนี่ยผมบอก บอกผิดนะครับบอกผิดเกินไปเดือนนึงนะครับเพราะว่านี่ปลูกผมปลูกวันที่แปดนะครับแปดมีนาเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่องเกษตรทอต่อกะซี่ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะขอบคุณครับ